อืม
ทำไมเราเราต้องดูเขาสามขั้นเนี่ยเพื่อว่าให้ ให้เป็น
อ๋ออันนี้เป็นภาคภาษาสมมุติ สมมติเรานั่งไปเนี่ยเรานั่งแล้วรู้สึกความรู้สึกมันหนัก ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไอ้ความหนักจนทนไม่ได้เรียกว่าหยาบ พอเราเปลี่ยนไปเนี่ยความรู้สึกหยาบมันหายไป พอทนได้ นั่งลงไปใหม่ ความรู้สึกสบายๆนี่เขาเรียกว่าละเอียด พอสักพักหนึ่งความรู้สึกที่ สบายๆเนี่ยมันหายไปกลับเป็นหน่วงนิดๆเราสมมุติว่าเรียกว่ากลาง แล้วเลยจากนั้นขั้นลงไปรู้สึกทนได้ยากขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าหยาบ เข้าใจไหม
ก็มันเหมือนกับว่ามันก็จะเกิดกลับไปกลับมา
อ่ามันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นหรือแม้กระทั่งอากัปกิริยาถ้ามาลุกพรวดอย่างเงี้ย นี่เรียกว่าหยาบ นะแต่ถ้ามาจะนั่งพรวดลงไปก็เรียกว่าหยาบแต่ถ้ามาค่อยถอยไป รู้ แล้วก็ ค่อย จัดแจงอะไรให้เรียบร้อยก็นั่งให้เรียบร้อย อันนี้เรียกว่าละเอียด ในอากัปกิริยา ใช่ไหม หรือถ้ามาพูดกระโชกโคกฮากนี่ถือว่าหยาบ แต่พูดนิ่มๆนวลๆก็ถือว่ากลางและละเอียดอย่างนี้เป็นต้น ทั้งกายวาจาและใจอาการคิดเหมือนกัน เมื่อความคิดอารมณ์อะไรมาอย่างพลุ่งพล่านถือว่าหยาบ แต่มาอย่างเป็นพักๆหนักบ้างเบาบ้างถือว่าปานกลางแต่ถ้ามันมาแบบเนียนๆ แทบจะไม่รู้ว่า มันมาแต่ว่ามันก็ เข้าไปในมันเรียบร้อยแล้วนั่นเรียกว่าละเอียด เข้าใจนะทั้งสามอาการด้วยกายวาจาใจหยาบและกลางละเอียดเป็นอย่างนี้สมมุติพูดแต่ก็คืออาการที่มัน หนักเบา หรือธรรมดานี่ เข้าใจนะ โอเค สำหรับท่านอื่นมีอะไรสงสัย
ธรรมดาเราก็จะรู้ว่าอะนะเราเริ่มปวดแล้วนะหรือยังไงโยมไม่แน่ใจว่ารู้
อืม ก็หมายถึงว่า เราดูขณะที่มันเกิดและดูขณะที่มันดับ ไม่ต้องไปตามที่มันเกิดดับไปแล้วก็ไม่ต้องไปตาม ดูขณะที่มันเกิด อะไรมันเกิด มันอยู่สองอย่างอันนี้คือเกิดดับแบบสมมุติ ที่เราเห็นมันเกิด ดับที่เราสัมผัสมันได้เกิดดับแบบสมมุติหมายความว่าเราตามดูได้เรื่อยๆแต่ในส่วนที่มันเป็นปรมัตถ์มัน มันรู้ขึ้นมาเอง ซึ่งอันนั้นมันเป็นภาวะความพร้อมที่ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะไปถึงจุดนั้น แต่ว่าการเกิดดับแบบสมมุติเนี่ยเราดูได้กำหนดดูได้เมื่อไหร่ก็คือการเปลี่ยนแปลง ของ อาการของเวทนานั่นเอง ขณะที่เรานั่งเนี่ย มันเพิ่มความเข้มขึ้นเรื่อยๆมันก็กำลังเกิด แต่พอเราเปลี่ยนไป ความเข้มนั้นมันก็ดับไป ความสบายก็เกิดขึ้นมาใหม่สักพักหนึ่งความสบายนั้นก็ดับไปความไม่สบายก็เกิดขึ้นมาใหม่ ลักษณะการเกิดดับแบบสมมุติอย่างเงี้ย มันดูได้เรื่อยๆ ก็เรียกว่าดู ไตรลักษณ์นั่นเองไตรลักษณ์โดยย่อแล้วคือการเกิดดับ ทางกาย นะและถ้ามีรูปเข้าไปสู่จิตเรียกว่านามรูปแล้วตามเห็นความคิดที่มันเกิดขึ้นมา บางอย่างมันก็ดับไปให้เห็น บางอย่างเราก็ไม่ได้ตามรู้มัน การที่ไม่ได้ตามรู้การไปการมาของความคิดเนี่ยเขาเรียกไม่เห็นการเกิดดับ ทาง นามรูป แต่การเกิดดับของรูปนามอาจจะเห็นได้ง่ายๆเพียงแต่เปลี่ยนอิริยาบถมันก็เห็นแล้ว แต่การที่เข้าไปดูตรงนี้บ่อยๆนั่นเองเรียกว่าเห็นการเกิดดับแบบสมมุติบ่อยๆมันจะเป็นตัว แต้มตัวสั่งสมให้ไปเห็นการเกิดดับทางปรมัตถ์ได้เร็วขึ้น เท่านั้นเอง แต่ถ้าเราไม่มีการสั่งสมการเกิดดูการเกิดดับแบบสมมุติบ่อยๆแล้วการเกิดดับแบบปรมัตถ์ที่มันเป็นไปเองก็ช้าออกไปเรื่อยๆ เข้าใจไหม เอาไม่อ้วนมีอะไร
คำว่า
อันนี้มันเป็นสมมุติ ถ้ากายนอกหมายถึงอาการที่เรา สามารถ สัมผัสด้วย สติ นะเขาเรียกว่าอาการของ ตัวเคลื่อนไหวอิริยาบถ ใหญ่และอิริยาบถย่อยต่างๆเรียกว่ากายนอก แต่กายในตัวนี้ เราไม่ได้หมายถึงนามกายหรือหมายถึงนามรูปแต่เราหมายถึงตัวเวทนา ตัวเวทนาได้เป็นกายในซึ่ง มัน เกิดได้ทุกอิริยาบถ แม้แต่จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเวทนามันก็เกิดเวทนาจึงเป็นกายใน แต่ว่าในส่วนที่ เป็นนามรูปคือกายของ เขาเรียกว่าการชกายหรือนามกายเนี่ยคือนามรูปตัวนั้นเราก็ไม่เรียกว่ากายในตามภาษาสมมุติคือเวทนานั่นเองคือกายใน และก็กายนอกคือในส่วนที่เราสามารถ สัมผัสได้เห็นได้ง่ายๆเรียกว่ากายนอก แต่เวทนานั้นมันสัมผัสได้ยากเห็นได้ยากกว่า ภายนอกเรียกว่ากายใน เอาชั้นต้นเอาเอาความหมายตรงนั้นไว้ก่อน แต่ส่วนกายนอกกายในที่เป็นนามรูปนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะไม่จำเป็น เพราะเขามีศัพท์ของเขาแล้วเขาเรียกว่านามรูป เวทนาก็มีชื่อของเขาแล้ว กายในก็มีชื่อของเขาแล้วคือเวทนานะ แต่ถ้าหากว่าเป็นในแง่ของนามรูปเขาเรียกว่าจิตนอกจิตในเนี่ย อารมณ์นอกอารมณ์ในก็ว่าไปตามภาษาสมมุติ เข้าใจนะ โอเค เอาท่านอื่นเป็นไงฟังแล้วเข้าใจไม่เข้าใจตรงไหนเคลียร์กันก่อนเวลาไปทำจะได้ไม่นั่งสงสัย นี่สำหรับคนที่เคยทำมาแล้วนะแต่คนที่ยังไม่เคยทำมาก็งงไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวก็จะรู้เอง ก็ จะว่าอย่างนั้นก็ใช่ แต่เฝ้าดูนี้เพื่อให้ ตัวปรากฏชัดเนี่ยมันทำงานได้ ต่อเนื่อง เราจะบอกว่าเป็นนิสัยใหม่ก็ได้นิสัยแห่งความรู้ตัว หรือความคุ้นชินก็ได้ แต่ว่าถ้าความคุ้นชินเรามักจะไม่ไม่หมายถึงปรากฏหรือความชัดเจน คุ้นชินบางทีมันจะหมายไปถึงตัวสัญชาตญาณ แต่ถ้าหากเราบอกว่าความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆน่าจะดีกว่า นะ เพราะฉะนั้นความหมายของการเก็บอารมณ์ก็เพื่อให้ความรู้สึกตัวปรากฏชัด ขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าปรากฏชัดกับตัวเพ่งคนละเรื่องกัน แต่ถ้ามันเพ่งชัดขึ้นเรื่อยๆนี่มันมีปัญหาเพราะมันเป็นด้วยอำนาจของอุปทานตัณหาอุปทาน แต่ถ้าหากปรากฏชัดเนี่ยมันเป็นด้วยอำนาจของญาณปัญญา คนละขั้วกันแต่มันใกล้เคียงกัน เหมือนกับ ของจริงกับของปลอม เหมือนสัตว์ที่มันเป็นจริงกับสัตว์ที่มันถูกสตาร์ฟ ระหว่างตัวเพ่งกับตัว รู้ชัดเนี่ย ตัวรู้ชัดเหมือนสัตว์ที่มันเป็น แต่ตัวเพ่งเนี่ยเหมือนสัตว์ที่มันปั้น มันก็หนักมันหน่วงมีปัญหา เข้าใจเนาะ เข้าใจก็เอาไว้แค่นี้เราเอาไปทำกันดู ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทำกันเจ็ดวันนี้ไม่จบหรอก เอาเอาไปทำบ่อยๆแต่พูดเพื่อให้เห็นว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้นเอง ก็จากนี้ไปจะกลับไปนั่งปฏิบัติที่ที่พักหรือว่าจะปฏิบัติกันที่นี่ต่อ นะ ก็ไหนๆมาแล้วก็ไม่ต้องไปนั่นเดี๋ยวไปก็ไปนอนเลยแต่ถ้านั่งที่นี่ต่อมาก็จะจัดที่นั่งใหม่ เอา นั่งเป็นลักษณะ วงกลมแบบตัวยูนะหันหน้าออก หันหลังใส่กันเนาะนั่งใหม่ นั่งตามขอบเป็นวงหันหน้าออก